เฮงเฮงรวยรวยนะจ๊ะคนสวยนะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
แล้วท่านวัฒนาเงินจะได้อยู่
เงินไหลนองทองไหลมานะคะ
เปิดหมดเลย
สาธุขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะ
จริงดิ
<laughs>
เขาไม่ไม่บอกใคร
เอาเจ๊ เงินไหลนองทองไหลมานะเจ๊นะ ขอให้เจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วอย่าลืมหนูนะคะ
หลัง อยู่คนเดียวสบาย
<laughs> อ้าวคุณนายเหล่งนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เฮงเฮงรวยรวยซื้อหวยรวยเบอร์นะ
สาธุสาธุ
รวยเงินรวยทอง
ขอให้คนให้พร
สาธุ รูปใส่กระเป๋าด้วยยายข้างล่างน่ะ รูปลงไปแล้วก็เอาใส่กระเป๋า รูป เออ นั่นแหละ โอเค เอาคุณนายพจน์เข้ามา
ค่ะ
ขอให้คุณนายพจน์ถูกรางวัลที่หนึ่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้รวยๆคุณนายไทย
เงินไหลนองทองไหลมานะจ๊ะ รูปลงไปใส่กระเป๋าละยาย รูปจากข้างบนลงไป รูปข้างๆ ข้างๆแจกันด้วย เออ รูปเอา อธิษฐานไปด้วย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะ
สาธุค่ะ
ไปเอาไปไปทำพิธี
ขอให้รวยๆเหมือนคุณนายไทย
ค่ะ
ขอเจ้าที่ให้เขาได้ได้มาเป็นหมื่นเหรียญเลย ให้ผมเลย เหรียญทองหมื่นเหรียญไปขอเจ้าที่
ไปวางไว้ไหน
ใส่กระเป๋าเลย ใส่กระเป๋าเลยจ้ะ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ไม่ พับให้เอาไป
เออ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน เก็บดีๆ อันไหนที่จะให้เขาพับก็เอาออกมาใบไหนให้พับใบเดียว
เขาให้ทิปเนี่ย ไปสวดคาถาสองสามคำไปขอปลาทุกเจ้าที่
นี่นะ แจกันเงินแจกันทอง สาธุ
ของดีได้มา
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ปู่เด้อ